มาดูน้องนีน่าระบายสีระบายสีวิชาอะไรครับลูกวิทยาศาสตร์บอก
พิเศษค่ะ
ทำเสร็จแล้วใช่ไหมครับอ๋อรอระบายสี
ตัวหนูคืออะไรรู้ไหม
สมองเหรอ
ตัวโมง
ตัวตัวมองเหรอ ตัวโม่ง
ตัวโมงตัวโมง
ตัวโม่งนั่นเป็น อันเดียวกับยุงไหม
นี่ไงต่อมาก็จะมียุง
อ๋อเป็นวิวัฒนาการบอกว่าช่วงนี้ยุงมัน ค่อนข้างจะเยอะเพราะว่ามีฝนตกไปขังตามแอ่งน้ำใช่ไหม แล้วก็ขอให้เกิด อะไรนะ ถ้าไปกัดคนตัวยุงอะไรนะยุงอะไรนะที่ไปกัดคน ยุงตัวร้าย
ยุงลาย
หรือยุงลาย อ๋อ
ไม่ใช่ยุงร้าย
ยุงลายเนี่ยมันเป็นตัวร้าย
ไม่ใช่
เอ้า
ยุงลายไม่ใช่ยุงร้าย
ไม่ใช่ยุงลายเนี่ยมันเป็นตัวร้าย
ทำให้เกิด
เข้า ทำให้เกิดโรค ไข้เลือด
ออก
ไข้เลือดออกในหมู่เด็กแล้วก็
ผู้ใหญ่
ผู้ใหญ่ด้วยปัจจุบันเนี่ย
เด็กวัยรุ่น เสียงดังฟูฟูฟู เล่นอะไร มันเป็นไก่จับ
อันนี้เลิกเรียนมาแล้วใช่ไหม ช่วงนี้เขาถามท้องนาตามทุ่งนาเนี่ย
พ่ออะไรปลูกง่ายที่สุด
อะไรปลูกง่ายที่สุดพี่ดิฟน้องนี่นาถาม
ในตอนนี้
ตามทุ่งนา ทุ่งนาแถวบ้านเราตามชนบทบ้านเราเนี่ย
ไม่ใช่คุณครูเขาจะให้ คุณครูเขาจะให้ปลูก
เขาจะให้ปลูก
ต้นไม้
อะไรนะ ทำไมทำไม
ต้นไม้อะไรแบบปลูกปลูกเร็วแล้วก็ปลูกง่ายที่สุดอ่ะ
สำหรับพี่น่าจะเป็น ต้นหญ้า
หมูต้นหญ้าไม่ต้องปลูกบอก
ต้นหญ้ามันไม่ได้ปลูก
ก็ปลูกเหมือนกันนะ ปลูกต้นหญ้าที่เขาปลูกเอาไว้ให้วัวเนาะ
ใช่
ที่ที่ทุ่งนา
ต้นหญ้าน่ากลัว
อืมต้นหญ้ามัน
แค่รดน้ำบนพื้นนะ เออ
ปลูก
มันขึ้นเลย
ไม่ต้องไปดายหญ้าเลยก็เอาเป็นต้นหญ้าไว้ให้วัว
เอาดีๆ เป็นของที่กินได้อ่ะ
เอา
อืม มะม่วงหิมพานต์
อืม
แล้ว แล้วทำไมง่ายไหมล่ะปลูกง่ายไหมล่ะ
น่าจะง่ายแค่เดน่าไปเอา เมล็ดมะม่วงหิมพานต์แล้วก็เอามาปลูก
แล้วมันอยู่ที่ไหน
ไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นทุเรียนไหมล่ะ
อยากไป ถ้าหนูเสนอทุเรียนภูเขาไฟ
อืม เออเมื่อไหร่เขาจะหา จะได้กินอาหารอะไรเนี่ยทุเรียนภูเขาไฟอะ ถ้าทุเรียนภูเขาไฟมันก็ต้องไปที่อำเภอกันทรลักษ์ขุนหาญนะ
โอ้โห
กันทรลักษ์หนูจำได้
อ๋อ
เพราะว่านิวเขาอยู่ที่กันทรลักษ์แล้วเขาก็จะ
เหรอคะอืม ทำไมหนูถึงกินทุเรียนน้อยกว่าพี่ดิบอ่ะ ทุเรียนมันเป็นเพราะอะไรอะ
หนูไม่ค่อยกินบ่อย
อ๋อหนูก็กินบ่อยเหมือนกัน
หนูไม่ค่อยกินบ่อย
อ๋อหนูไม่ค่อยกินบ่อย
นั่งกินเป็นที่เขาเอาอารมณ์สารเลยนะ
ถ้าถ้าหนูกินเป็นนี่คง ไม่เหลือ
ไม่เหลือ <laughs> พี่ดิบได้กินน้อยแน่ๆไหนระบายสีเข้มยัง
ไม่เหลือให้พี่กินเลยเหรอ
แล้วตอนนี้หนูเก็บไว้ทำไมครับเนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่เอา
เดี๋ยวหนูจะเลือกสีใหม่
อืม
เอาใครเอาของหนูไปเล่น
พิพัฒน์
นิพัฒน์
บอบอบอว่าหัวใด
ระบายให้เข้มครับเนี่ยไม่เอามาเนี่ยตรงนี้ยังระบายไม่เข้ม
มีกันไกลมาตัดเล่นเลย
แล้ว การบ้านอ่ะมันมีแง่ดีไหม ให้
มี
มีแง่ดีเหรอ
ก็เหมือนกับการสอน
อ๋อสอนในสอนด้วยตนเองใช่ไหม
ใช่
อืม ทางที่คุณครูเขาสอนมาแล้ว
ใช่
อ๋อแต่เรามา เพิ่มเติม
เพิ่มเติมความรู้ตัวเอง
อ๋อคล้ายๆว่ามีการทบทวนใช่ไหม แต่ควรให้เยอะไหม ควรให้เยอะไหมครับ
ไม่เลย ไม่ไม่มีเลยจะได้
งานของพี่ดีเขาให้ทำสิบ สิบ สิบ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 วิชา
อืม
พี่ การบ้านกี่วิชา
หนึ่ง
หนึ่งวิชา
ภาษาไทยแต่เรื่องการจินตนาการเกี่ยวกับ ถ้ามีเด็กเอาเก็บเลย
อืม ตั้งแต่ย้ายมาเนี่ยหนูมีความสุขแบบไหนบ้างที่อยู่ชนบท ต่างจังหวัด
อืม
ไม่เลย
หนูเบื่อมาก
ไป
เอ้า
โรงเรียนเร็ว
ทำไม ทำไมถึงมีความคิด ทำไมถึงคิดว่าเบื่อ
ดูนี่นะอันนี้มันแค่หนึ่งหน้าใช่ไหมเดี๋ยวจะเสกให้มันอีกหน้าหนึ่ง
อืม
นี่ไงมีแล้ว
อืม มีเอาความแตกต่างของ ของคนในเมืองกับคนชนบทแตกต่างกันอย่างไร
แตกต่าง
อ๋อ
อยู่กันคนละที่
เหรอ
โรงเรียนไม่เหมือนกัน
แล้วคนคนชนบทมีดีอย่างไรพูดในแง่ดีอ่ะ
ที่ไหน
ในจะ
ชนบท
เนี่ยคือชนบทบ้านนอกบ้านนอกเราเนี่ยเขาเรียกว่าชนบท ชุมชนชุมชนชนบท
ที่ว่าดีก็คือ อาหารการกิน
อ๋ออาหารการกิน
แต่อาหารมันไม่ครบห้าหมู่
ในในบ้านเราอยู่เนี่ยปัจจุบันเนี่ยนะอำเภอปรางกูเนี่ยนะไม่ครบห้าหมู่หรอ อืม
ครบแล้ว
ปัจจัยแล้วปัจจัยล่ะครบไหม
ปัจ ปัจจัยอะไร
ปัจจัยสี่ที่ไม่ครบสักอย่างเลยไม่มี
ปัจจัยสี่ครบไหม
ไม่มีสักอย่าง
ไม่ครบ
ปัจจัยสี่ไม่ครบ ปัจจัยสี่ไม่ครบ
มีคนมาหาจากไหน
ปัจจัยสี่มีอะไรบ้างนะที่ที่ที่พวกหนูเรียนมามีอะไรบ้างครับ
ฟ้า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  ฮะ
ปัจจัยสี่มีอะไรบ้างครับหนึ่ง
เรียนไม่เรียน
เอาพี่ดิฟสอนน้องหน่อยปัจจัยสี่มีอะไรบ้างหนึ่งอาหาร
ดิบ หนึ่งอาหารสองที่อยู่อาศัยสามเสื้อผ้าแล้วก็
ยารักษาโรค
ยารักษาโรค
อ๋อ
พ่อพูดขึ้นก่อนเนี่ย
ก็พูดในนำเชิงแนะนำว่า อาหารเป็นสิ่งสำคัญเนาะ
มีคนเข้ามาดูแล้วว่า
ถ้า เอาเหรอ
กดใจให้ด้วยนะ
อืม
ใจคือหัวใจให้ด้วย
ขอบคุณมากครับที่ติดตามรับชม น้องนีน่าเราอยู่บ้านนอกเนาะอยู่จังหวัด Sisaket จังหวัด Sisaket อำเภออำเภออะไรนะ
อำเภอบางกู
ฟัง
อำเภอปรางกูจังหวัด Sisaket เป็นดินแดนปราสาทขอมเหมือนกันเนาะเช่นปราสาทปรางกู เรามีทุ่งนา เรามีอะไรอีกนะ
รามีน้ำมี
ในในหมู่บ้านเรานี่มีอะไรไหมลูกมีการเลี้ยงวัวเนาะ การเลี้ยงวัว
ขี้วัวเต็ม
ขี้วัวเต็มเลย <laughs>
ลื่นลงก็จะมีขี้วัว
แต่แต่ตอนกลางคืนมันจะเย็นมากเลยเนาะกลางคืนมันจะเย็นมาก
ยังมากกว่าขี้วัว
อีกอย่างเดียวน้ำไม่ไหล
เออเตียงเดียวว่าที่นี่น้ำไม่ค่อยไหลมัน
ปัจจัยไม่ครบสักอย่าง
ปัจจัย ปัจจัยกระทบมากเลยในการอยู่อาศัยคือน้ำค่อนข้างจะน้อยเนาะ
ใช่ปัจจัยแล้วก็ไม่ครบอ่ะ
อืมอืมแต่มีคน
เสื้อผ้ามีแล้ว
เสื้อผ้ามีแล้วแต่ขาดอย่างเดียวคือน้ำ
อาหารมีแล้ว
น้ำต้องไปซักที่ไหนนะ เสื้อผ้าต้องไปซัก
ร้านซักผ้า
ซัก
นี่ อย่าขโมยดิ
เยอะเรื่องด้วยนะ
เอาได้
เอาไว้ มือไปเลย
อ้าว คุณแม่บอกว่า เดินทางพร้อมหรือยัง
ยัง
ไปเตรียมตัว
ไลฟ์สดอยู่
แม่รอหนูด้วย
นี่น่ากำลังไลฟ์สด
เราเราจะไปไหน
ไปส่งป้าบัว
ไปส่งป้าบัว
ที่ขุขันธ์
ป้าบัวไปเข้ากรุงเทพเหรอ
ค่ะ
โอเคอ่ะงั้น
ไปไม่ถึงห้าวิ
อ่ะงั้นสวัสดีเท่านี้ก่อน
สวัสดีค่ะบ๊ายบายอย่าบัง
วันหลังพบกัน น้องดี
มาหลังพบกันใหม่
จากน้องดี
น่า
ไหนกดตรงไหนอ่ะที่นี่พ่อไม่เคยทำอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ย เลิก stream ได้ไง
ถ้านี่นะจริงๆนะ
นี่กดตรงไหนเนี่ยทีนี้งานเข้า
ก็เลิก stream ตรงนี้ไงสิ้นสุดนี้อ่านก่อน
คือส่วนแล้วมันจะบันทึกอัตโนมัติเลยบอก
อืม
ตอนนี้นะ
อ๋อ